ผมเป็นผี
พี่จะพาไปดูสถานที่ที่เราพักกันนะตามมา
ผมจะเป็นผีให้พี่ เจ้ามียาสีฟันบ้างข้างบน
ไม่มี ตรงนี้มีสัญญาณแรงมากสัญญาณแรงมาก
ดิฉันรู้สึกว่า เหี้ยเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบ
เราจะแบ่งเป็นห้องนอนซ้ายขวานะซ้ายขวา
ไม่อย่าแทงกล้องเร็วไปมันไม่ใช่นิสัยของตากล้องแต่ว่า เย้
เฮ้ยทำไมภาพมัว
มันมีจิตวิญญาณ เฮ้ยอะไรผ่านไปอะอะไรเดินผ่านไปอะ โจอี้ป่ะครับในห้องน้ำอ่ะ อาจารย์โจอี้รู้สึกไงทริปนี้บ้างครับ
นี่ก็เป็นความเป็นอยู่ของชาว biker นะ
เฮ้ยเป็นห้องที่อุ้ยข้างบนร้อนว่ะ
ไม่รู้อะแต่มันอุ่นอะชอบอะ
แต่แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอก
ไหว้ที่กัน
ยัง
กินเหล้ายังไม่ไหว้ที่เลย
ที่จุดทูปยัง
ผมก็ว่าอยู่คิดอยู่
ถ่ายหมดเลย เฮ้ยมีซอด้วยเล่นเป็นนะเนี่ย ซอมันน่ากลัวซอตีไทยก็น่ากลัวเลย เอาพี่ตู่เอาผมต่อเนี่ยเอานี่ครับ มันหนีเข้าห้องหนีเข้าห้อง ใครอยู่ในห้องน้ำครับ ใครวะ อ๋อสองครับถ่ายก็ยังไม่โดน นี่เรา รู้สึกที่มี
ตามมากเลย
ชื่ออะไรแนะนำตัวครับ
ชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวครับอย่าเพิ่งเล่นครับแนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อนิน
ความรู้สึกที่มีทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
เมื่อยขาตะคริวกินขาซ้อมไอเอกมาไอเอกแม่งมาเทกูอะ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ง่วงอ่ะ
โอเคครับฝากถึงกูนะรู้ละรู้ตัวแล้ว ไปนะไม่เห็นเลยนะโดนแล้ว
โดนมึงอะนะ
ไม่มี
เฮ้ยหมอนตู้เก็บหมอนไหนวะเนี่ย
มีถุงนอนไหม
นี่ถ่ายอะไรความวุ่นวายใช่ไหมเนี่ย
มีถุงนอนไหมครับ
อยู่ในกล่อง
มีถุงนอนไหมครับ
ข้างเตา
มีตังค์ป่ะคุณมีตังค์เปล่า
คุณมีตังค์หรือเปล่า เย้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเป็นปัญหาอีกแล้วเป็นปัญหาอีกแล้ว ครับวันนี้ก็วูดดี้ก็พามาเดินชมบ้านเนี่ย
เฮ้ย
นะครับวูดดี้พามาเดินชมบ้านวันนี้เรา
ดูบรรยากาศรอบๆบ้าง
เนี่ยบรรยากาศรอบๆเป็นไงบ้าง ครับก็ที่นี่ชื่อรีสอร์ทเลยนะครับ
จะอยู่ที่บ้านพัก
รีสอร์ทอะไรพี่
Tu Lasalle
รีสอร์ท Tu Lasalle ไม่ใช่นะพี่ รีสอร์ทอะไรนะชมตะวันนะครับ บ้านชมตะวันบ้านชมตะวัน
ไม่ภาพเบลอ
ภาพชมตะวันบ้านชมตะวันวันนี้ก็เนี่ยบรรยากาศภายนอกเงียบมากแล้วก็ไม่ค่อยมียุงน่านอนมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ภาพเบอร์ <laughs> ภาพเบอร์ มันเบลอ
เฮ้ยมันซูมอยู่อ่ะ
ไม่ใช่นี่มันอยู่ที่เนี่ยผมไม่ได้แตะมัน
อ้าวงั้นปิดอัดไปก่อน
พี่เปิด นี่
นี่ก็พามาน้ำตกห้วยขมิ้งนะครับ ทางเข้ามานี่ค่อนข้างเข้าได้ยากมาก เรียกว่า ZX10 หรือว่า ER Enduro เลยแล้วกัน ลองดูสถานที่ครับร่มรื่นเป็นส่วนตัวมาก เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันละ
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อมจัดไปลงไปเร็ว
เอาลง
กอดกันแล้วอ่ะเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวแล้ว
เดี๋ยวเจอ
เจ๊กันเดียว
ลงเลยเร็วเร็วเร็ว โอ้เด็กลุกน้ำพองมาแล้วเออ พื้นเป็นไรพื้นเป็นทราย
ครับเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะมาถามคนแรกเลยครับนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับชื่อแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อเอกครับผม ความรู้สึกครับแสบตามาก โอเคครับโอเคครับตอนนี้โดนข่มขืนมา <laughs> ไม่ใช่แล้วล่ะ ก็รู้สึกดีครับมากับพี่ๆในกลุ่ม บอกขับกันไม่เร็วไม่เร็ว
ช้างพี่นี่คือช้าง
โหดร้ายมากครับทริปนี้
แล้วมีอะไรจะฝากถึงใครบ้างครับ
มีครับ
พูดเลยครับพูดได้เลยครับ
ลำปางหนาวมากครับ
โอเคครับผมนี่หมดแล้วครับขอบคุณมากครับครับ
มาแล้วมาแล้ว
คนต่อไปพี่เอกอีกคนนึงเอก
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
เอกครับเอกร้อยศพครับ
ความรู้สึกไงที่มาทริปนี้รู้สึกไงบ้างครับพี่รู้สึกไง
ขับเร็วมากครับ แล้วก็ ทุกคนเป็นกันเองมาก
ใช่ครับ มีอะไรจะฝากถึงใครไหมพี่ งั้นเราต้องเชิญคุณนิวจิตสัมผัสครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเห็น
เฮ้ยโอเคครับ
นี่มันเจน แต่
จะให้เป็นการเป็นงานผมไม่ยุ่งเพราะว่ามันเรื่อง
ผมว่ามัน เป็นเรื่องคดีบางอย่าง
มวลสารข้าราชการ ไม่ได้ไม่ได้
หนูไม่ยุ่ง
เฮ้ยมึงจะแย่งกันพูดทำไม
คนต่อไปครับคนต่อไปครับแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
ตัวถึงว่าตัวถึงแม่งด้วย แนะนำตัวนะชื่อนะครับ
ปิงปองค่ะ
ครับความรู้สึกที่มีต่อทริปนี้ครับเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีมากค่ะ เป็นครั้งแรก
แล้วเป็นไงบ้างครับ มีอะไรจะฝากถึงใครหรือเปล่า
ก็ฝากถึงพี่ทุกคนเลยค่ะว่าทริปนี้สนุกมาก
ครับเราไปต่อพี่หยงครับพี่หยงครับ
พี่หยง CRV ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้
สวัสดีครับ
พี่อยู่กลางเลยครับ
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ
วันนี้
อยู่
พอดี
เป็นไงบ้าง
กลางนะพี่
ฮะ
อยู่กลางเลยพี่
อ๋อเหรอฮะ
ไงบ้างพี่
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีมีอะไรจะฝากถึงใครหรือเปล่า
รู้สึกดีครับพี่
รู้สึกดีที่ไม่พูดถึงรถผมนะฮะ
ฝากถึงพี่ CRV ฝากถึง
มีอะไรจะบอกพี่ขับคนที่ขับ CRV ไหมครับ
พี่ CRV คนนั้น
อ๋อรถพี่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับรถผมเป็นเยอะกว่า จริงๆครับแล้วก็รถก็ซ่อมได้ครับแต่ว่าคนไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับผม
เยี่ยมเลยพี่เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่
ขอบคุณมากครับไป
ไป
ต่อพี่เชครับพี่เชครับ
ไม่อะไรครับมาเลยครับ
มาครับ
ครับ
แนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับเชครับ
ครับเป็นความรู้สึกที่มีต่อทริปนี้เป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ดีครับมีมากันเยอะดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จเนาะ
ความสำเร็จใช่
อากาศก็ดี
มีความรู้สึกไงกับพี่หยงครับ
ฮะ ไม่รู้สึก
มีอะไรจะฝากถึงใครไหมพี่มีอะไรอยากฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับมีไหมครับ
ก็คนที่จะไปทริปนครนายกครับ บาปกรรมมันตามสนองคุณแล้ว
โอเคครับผมมาครับ
ชัดชัด บาปกรรมมันตามสนองคุณแล้ว
ไอ้การครับการครับการครับแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ครับมีความรู้สึกไงบ้างกับทริปนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ สนุกนะครับผม
หลุดไปกี่ชิ้นครับวันนี้
วันนี้ผมหลุดไปเยอะมากครับ
ในความรู้สึกที่มีแต่ทริปก็สนุกมาก
สนุกมากครับ
เป็นไงบ้างอาหารดีไหมครับ
ผู้ช่วย
แล้วตอนนี้มีอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ ไม่เอาไม่เอาหมดเลยข้างบนมีใครอยู่วะพี่ ในห้องน้ำใครครับเนี่ย ใครอยู่ในห้องน้ำครับ ใครอยู่ในห้องน้ำครับ ใครครับใครครับ ใครจ้าบอกมานี่มานี่มานี่ สัมภาษณ์หน่อยไปยืนหน้าประตูไปยืนหน้าประตู ไม่งั้นพี่จะปีนไปยืนหน้าประตูไม่พี่ปีนจริง โอเคงั้นเราลงไปข้างล่างก่อน ไปครับไปครับปิดประตูด้วย เจอใครกูจับดัก
ไปห้องนู้นก่อนห้องนู้นก่อนพี่นู่น มีเสียง ห้องน้ำห้องโจอี้
ไปก่อน เอาเห็นหน้าดีกว่า ครับตามมาครับตามมาครับ ครับเราเลียวทีวีครับเราเป็นรายการเลียวนะ รายการเราเลียวนะตามมาครับ ไปฝั่งไหนวะอี แนะนำตัวหน่อยครับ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  ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ โกนหนวดมา ไม่ไหวแล้วแต่ โกนหนวดแล้วแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวแนะนำตัว แนะนำตัว
คนอื่นก่อนดิ
แนะนำตัวก่อนครับ ไม่พูดเลยครับเร็วเร็ว เร็วชื่ออะไรครับ
เจค่ะ
มีความรู้สึกไงกับทริปนี้บ้างครับ ความรู้สึกที่มีกับทริปนี้
ไม่
อะไรนะ เมื่อยตูดแล้วมีอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ฮะ เขาฝากถึงทุกคนเลยค่ะขับรถระมัดระวัง
อ๋อ อ๋อครับผมครับครับครับคุณตู่ขี้ยาครับ แนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
เฮ้ยเห็นหน้าต้องแนะนำตัวอีกเหรอ
เย้มีความรู้สึกไงบ้างกับทริปนี้ครับ
เหนื่อยดิ
แล้ว
ไม่ได้ดูดมา
ดูดมาหมดเสาหมด ลิ้นหมดเนี่ย แล้วมีอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ราคาเท่าไหร่
ฟังใครอ่ะไม่มีป่ะ
คือบางเล็กอย่าตัด
ยังนึกไม่ออก
นะ
ไม่มีเลยพี่โป๊ไม่มีหรอ
คือบางคนอ่ะเขามาเขา
ไอ้โป๊เหรอ
อาจจะซื้อสดก็ได้แล้วเขาหมด
ให้มันไปซ่อม ไปเปลี่ยนสายคลัตช์ก่อน
แต่มึงดาว150,000แต่มึงมีตังค์แต่งรถแต่ที่ว่า
ที่ไหนพี่รถที่ไหน
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัว
สวัสดีครับพี่โต้งครับ
ครับมีความรู้สึกไงกับทริปนี้บ้างครับ
โอ้โหแบบครอบครัวมากอบอุ่นครับสุดๆรักสุดๆบอก
ผัวครับเนี่ย
หน้าพวกมากเลยอ่ะ
อันนี้ผัวกับเมียครับผัวกับเมีย
ผัวกับเมีย
แล้วเป็นไงบ้างครับมีใครอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมพี่
ก็รักทุกคนเท่าๆกัน
โอ้เจ้าชู้อ่ะ
ช่วงนี้แนบแน่นโดนแน่น
สนุกครับตอนนี้
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
ชื่อเสือครับ
เย้ เสือหมอบเสือหมอบ
เสือหมอบ
มีอะไรความรู้สึกไงทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับได้เจอเพื่อนน้องๆเนาะพี่น้องๆแล้วก็เจอประสบการณ์แปลก
แล้วมีอะไรจะฝากถึงคุณยากุตัวครับที่อยู่ฝั่งนู้น
ๆยากุตัวเหรอครับ เวรกรรมมันมีจริงครับคุณยากุตัว
อันนี้ว่าแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
ชื่อนิวนะครับ
ความรู้สึกที่มีกับทริปนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้ผมมาคนเดียวอ่ะมากลางคืนอ่ะ
มาคนเดียวด้วยอ่ะ
คิดว่าจะมีคนมารับสัก6-7 คนอ่ะเอามา2 คนโอ้ยตายแล้วมีประเด็นอีกแล้วเรื่องนี้
มีอะไรจะฝากใครเป็นพิเศษไหมครับ
คุณไม้ครับอย่าคิดว่ายางคุณใหม่นะครับหลุดโค้งได้ง่ายๆ
อย่าหลุดแล้วกันเมื่อกี้ไปแบก แนะนำตัวเลยครับแนะนำตัวเลยครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับแนะนำตัวเลยครับ
เจนนี่ค่ะมันค่ะ
รู้สึกไงบ้างพี่ทริปนี้รู้สึกไงบ้าง
สนุกค่ะ
เดี๋ยวก่อนมานี่เป็นมะม่วงเหรอครับ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ฝากให้คิมดูแลไข่ด้วยนะคะ
ต่อ แนะนำตัวแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวเลยครับ
ดูแลไข่ดีๆด้วย
เจ๊คิมครับทริปนี้ไข่บุกครับผม ขอฝากประกันนะครับเค็มไข่ใบหนึ่ง
ครับ
ครับ
วันนี้
วันหลังเรียกกินไปเดียว
เดินสตาร์ทเนี่ย
เดินสตาร์ท
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับแนะนำตัวเลยครับ
สาวเดินหนีอ่ะ
แนะนำตัวเลยครับแนะนำตัวเลยครับ เบอร์แล้ว อันนี้แนะนำตัวเลยครับ
ครับชื่อเบิร์ดครับ
ความรู้สึกที่มีกับทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นกันเองแล้วก็
หลักการ
ถ้าถามว่าเป็นห่วงใคร เป็นห่วงพี่ครับ กลับไปต้องไปดูแลไข่
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ความรู้สึกที่มีกับทริปวันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยดีค่ะ
เหนื่อยดีมีอะไรจะฝากใครเป็นพิเศษไหมครับ ไม่มีเลยโอเคครับขอบคุณมากครับ ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อณเดชน์ครับ
เย้ ประกรณ์ลำแล้วล่ะกูอ่ะ
ชื่อ BK ครับ BK
ความรู้สึกที่มีในทริปนี้พี่
ก็มาครั้งแรกกับทริปนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่น
แล้วมีอะไรจะฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมพี่
ก็วันนี้ได้เห็นประสบการณ์ ที่แลกมาด้วยไข่หนึ่งใบ
โอเคไหมพี่
ก็ happy ครับ
เดี๋ยวผมว่า
อยากมาคราวหน้า
เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับพี่ ครับแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ นะครับ
ความรู้สึกพี่ความรู้สึก
ความรู้สึกวันนี้เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับ
ยากด้วยยากด้วยยาก
แล้วไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดกับตัวเอง แบบได้สุดๆไปเลยวันนี้
มีอะไรจะฝากถึงใครไหมพี่เป็นพิเศษเลยส่วนตัวเลย
โอ้อยากฝากขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ช่วยดูแล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ มากันอีก
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ พี่จ๋ายพี่แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำไปไหนครับ
เดี๋ยว
อ๋อโทรศัพท์ครับ ไอ้ติ่งทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
กางเต็นท์ครับผม
ให้ใครครับเนี่ย เป็นพี่ตู่
นิวนู่น
ครับมานี่ครับแล้วตะโกนมา ชื่ออะไรครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไร
นิกครับนิก
ความรู้สึกที่มีในทริปนี้เป็นไงบ้างครับพี่ หนาวง่วงหนาวง่วง แล้วมีอะไรจะฝากบอกใครเป็นพิเศษไหมครับ
โบ๊ท ขับรถมาให้ดีเลย
ไม่กูสะใจไหมเฮียลึกๆอ่ะ ครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ติ่งครับ
พี่ติ่งเป็นไงความรู้สึกที่มีในทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับเสียดายไม่ได้ซ้อม
อ๋อแล้วมีอะไรจะฝากใครพิเศษไหมครับ
พี่โบ๊ทครับ ทำไมไม่มา
โอเคครับเฮ้ยขาดใครพี่จ่ายคุยครับเฮ้ยขาดกูมึงไงไม่เป็นไรถ่ายกันเองไง
ไหนมาผมจับให้มา
ไม้สองมา รักกูละ สวัสดีครับชื่อไม้นะครับ ชื่อไม้ไม่มีพิธีกรนะครับ ถามหน่อย
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ happy ครับสนุกดีครับครบรสวันนี้ครบรส happy เลย มันมากมันมาก ผมแสบพี่ผมโกนหนวดมา
พี่มด
ครับแล้วก็ ผมจะฝากถึงพี่โป๊ตนะครับ ว่าผมว่าพี่พลาดมากพี่โป๊ตพี่พลาดแล้วทริปนี้โคตรมันเลยสนุกมากพี่พลาดแล้ว แล้วก็ผมฝากถึงลูกศิษย์ผมทุกคนนะครับ อย่าห้าว <laughs> ยังเรียนไม่จบคอร์สอย่าห้าวครับผม ผมมากครับผม <laughs> เรียนจบคอร์สอย่าห้าว ไอ้พี่ตู่ครับพี่ตู่อีกรอบครับรู้สึกไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้างทริปนี้ พี่ของขาดเหรอพี่ของขาดใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูกัน
บอกว่าพี่อยู่เขาใหญ่มากที่สุด นานสุดกว่าคนอื่นเลยเนี่ย
เอาให้สองเว้ย
ข้าวลิง
ครับ
เออพรุ่งนี้เช้าไปถ่ายตรงนู้นอะ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อใจครับ
ความรู้สึกที่มีจากทริปนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็สนุกดีแล้วก็เหนื่อย เจอครบ
มีความรู้สึก
อุบัติเหตุอะไรมาหมด
มีอะไรจะฝากใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ ฝากถึงคนที่ไม่ได้มาแล้วกัน ก็พลาดแล้วล่ะครับ อากาศกำลังดีเลย ช่วงนี้ครับผม
วันนี้ก็ครบทุกคนแล้วป่ะ ครบแล้วเหลืออะไรอีกอะทำอะไรอีก
เอาฝากคำแนะนำ
ก็วันนี้คำแนะนำนะที่จะใช้พรุ่งนี้เช้าครับก็คือแบบว่าแบบ ช่วยขับกันแบบใจเย็นๆบ้างก็เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมัน น่าจะมีน้ำค้างลงที่ถนน ก็ช่วยขับกันช้าๆหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกิ้งเอาก็ ถือเป็นอุทาหรณ์วันนี้ถือว่าครบรสมากวันนี้ครบรสวันนี้ครบรสมากนะครับ
ไม่กิ้งครับใช้แองเจิล อะไรนะครับ ไม่กิ้งครับใช้ฟีรารี่แองเจิล
โอเค มิชลิน Power Pilot Power พี่
แต่หลอกผมว่าใช้ RS2 ครับ
ราคา 8,000 คุ้มมากจริงๆโคตรคุ้มเลย ครับก็วันนี้ก็ได้รับความรู้สึกของทุกคนอ้าวยังนี่ครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับยังไม่ครบยังไม่ครบ
ครบแล้ว
คนสุดท้ายละ
พี่ไหมอย่ามั่ว
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ไอ้พูดแล้ว
เอาไปแล้วเหรอเอาไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
พูดแล้ว
ยัง ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
พูดแล้ว พูดแล้วพี่ไหมอย่ามั่วกลับไปดูกล้องเอ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ครับถ่ายบรรยากาศหน่อยถ่ายบรรยากาศหน่อย